มิสกิ
เออ
ทุกคนเขาจะไปคาราโอเกะกันนะ มิสกิสนไหมจ๊ะ
โทษทีนะต้องทำงานพิเศษนะ
อ่าเหรอ
อืม ยังเป็นคนที่เข้าถึงยากเหมือนเคยอ่ะ
แอบน่ากลัวนะเนี่ย
ที่เขาลือกันว่าเป็นเจ๊ใหญ่ของแถวเนี้ยสงสัยจะจริงเนาะ
นั่นน่ะสินะ
แต่ฉันว่าไม่ใช่หรอก แวนการ์ด คือการ์ดเกมที่ผู้เล่นจะได้ลงไปต่อสู้ในฐานะผู้ชี้นำทาง
จินตนาการสิ จินตนาการจะกลายเป็นพลังของนาย
先導者となって舞い上がれ、きらめきのレジェンダリー。襲い来る幻想に目を伏せる日もあるわ。臆病がいざなう声に耳は傾けないの。胸の音刻むたび教えてくれたね。信じれば必ずと手札が呼ぶの。心に体預け、そのまま奇跡を引けばいいのさ。先導者となって渡れ世界、あなたと共に飛び立つよ。志が闇を裂いて勝利への道を照らすわ。絆色が作る結びで輝いたレジェンダリー。
Image ที่สี่ความลับของมิซากิ
เมื่อกี้ว่ายังไงเนาะ
ผมบอกว่าช่วยดูเด็กของผมแล้วก็แนะนำทีนะครับได้ปะ
แล้วทำไมถึงเป็นฉันล่ะ
ก็เพราะคุณพี่ไอจีเป็นเป้าหมายของผมไงล่ะครับ
เออถ้าเรื่องจัดเด็กไปถามไคคุงน่าจะได้เรื่องมากกว่านะ
เฮ้ ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าเจ้าหมอนั่นเลยอ่ะ
หืม
ยายแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
เงียบกันหน่อยได้ไหม
นี่ไอจีเคยชนะคนชื่อไคนั่นด้วยเหรอ
เออก็ก็แค่ครั้งเดียวอะ แล้วอีกอย่างที่พี่ชนะได้ตอนนั้น คงเพราะไคคุง อยากนำทางพี่ไปสู่การเป็นแวนการ์ดน่ะ ใช่แล้ว ไคคุงเป็นผู้ชี้นำทางของฉัน เป็นแวนการ์ด
นี่นายมาสู้กันหน่อยไหม
เอ๊ะ เออ
ฮะไอจี
เออ เออ คือคือคือว่าผมอ่ะเออยังเป็นมือใหม่อยู่อะครับ <laughs>
จะเกรงทำไมล่ะครับคุณพี่ไอจิก็ การได้สู้กับคนหลายๆแบบเนี่ยผมว่ามันเป็นข้อดีของการมานั่งเล่นที่ร้านนะครับ เอาสิเดี๋ยวฉันเป็นคู่ต่อสู้ให้ก็ได้เอาป่ะ
เชิญครับ ฉันขอไปดูการ์ดชุดใหม่หน่อยนะ
เออเออ
เออไอจิเดี๋ยวสิ
ฮ่า เวลาสู้กับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมันเกรงสุดๆเลย
แต่ว่าการสู้กับคนหลายๆแบบมันสำคัญมากไม่ใช่เหรอ
เออนั่นสินะ
งั้น
เออ
คราวหน้าห้ามหนีแล้วนะ
เออเออ เอานี่ซองหนึ่งครับ
ได้จ้ะ
หนวกหูไฟ
อ๋อ
ก็บอกว่าไม่ได้ทำไงเล่า
นี่ นี่นายเอา Perfect Raizer ของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอย่ามาใส่ความกันจะดีกว่านะ
มีอะไรเหรอ
ไอ้เจ้าหมอเนี่ยเนียนเอา Perfect Raizer ของผมไปตอนที่สับกองการ์ดอยู่นะสิครับหน้าด้านจริงๆเลย
ว่ายังไงนะเฮ้ย Perfect Riser มันอยู่ใน deck ฉันตั้งแต่แรกแล้วอ้าวเฮ้ย ทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
โอ้
อะไรเล่า
นายน่ะ เคยมาร้านนี้หลายครั้งแล้ว แต่ไม่เห็นเคยใช้ Perfect Raizer เลยสักที
อ้าวรู้ได้ยังไงว่าไม่เคยใช้อ่ะ
ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันน่ะจำ deck ของ fighter ที่นี่ได้หมดนั่นแหละ
เฮ้ยขี้โม้ไปแล้วอ่ะฉันไม่เชื่อหรอก
นายไม่ต้องเชื่อก็ได้ และอีกอย่าง deck นั่นของนายก็ไม่ต้องใช้ Perfect Raizer ด้วยนะ เอาไปสิ เออเออครับ
เฮ้ยจะเอาไปให้มันทำไมเล่า
ฟังนะห้ามขโมยการ์ดของคนอื่นเด็ดขาดเลยไอ้ขยะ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 
ดูสิ
มองอะไรกันอยู่ได้พวกแก
ก็กำลังมองขยะแถวนี้อยู่ยังไงเล่าไอ้เจ้าขยะเปียก
ไม่อยู่แล้ว
แล้วไม่ต้องมาอีกนะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่สาว
ยอดเลยพี่สาว
โอ้ยมิสกิจังสุดยอดเลย
เพราะว่าผู้จัดการมันห่วยยังไงล่ะ
โอ้
ขอบคุณมากเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ หมอนั่นน่ะ ทำตัวมีพิรุธมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ว่าแต่ที่พี่สาวโม้ว่าจำเด็กของทุกคนได้นั่นน่ะโคตรคูลเลย
ฉันพูดจริงนะ
เฮ้
ก็ดูอยู่ตลอดเลยนี่ งั้นก็จำ deck ของทุกคนที่นี่ได้หมด แปลว่าต้องความจำดีสุดๆไปเลยสิครับใช่ไหม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
งั้นเธอก็คงเป็น fighter ยอดฝีมือสินะ มาสู้กับฉันหน่อยสิ ฉันไม่เคยเล่นแวนการ์ดเลยสักครั้งเดียว
เอ๊ะ
ฮะ
เฮ้ยพูดจริงเด้เป็นคนของร้านแท้ๆ บอกว่าจริงก็จริงสิ ก็ฉันไม่สนนี่ โห
งั้น มาลองสู้กับผมไหมครับ
ฮะ
ไอจี
ไม่ไม่ต้องห่วงครับ ผมก็ยังเป็นมือใหม่ มาฝึกไปด้วยกันนะครับ
มอนี่ ปกติไม่เคยเป็นฝ่ายชวนคนอื่นเล่นก่อนเลย นี่เขาเปลี่ยนไปเพราะแวนการ์ดงั้นเหรอ ถ้างั้นลองดูครั้งหนึ่งก็ได้
ในที่สุด
อ๋อ
วันนี้ก็มาถึงแล้วอ่ะมิสกิจังที่ไม่เคยแสดงออกว่าสนใจแวนการ์ดเลยสักนิดเดียวในที่สุดก็ยอมสู้ขึ้นมาแล้วว่าเออไอจิคุงขอบคุณมากนะขอบคุณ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 โอ้ยมิสกิจังนี่เด็กที่ผมจัดให้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยเอาไปเลยมา
อ๋อ ยินดีครับอ๋อ
ได้
เริ่มกันเถอะครับมาสู้กันเลย
เอาละครับ คราวนี้คามุยคนนี้จะอธิบายกติกาให้ฟังนะครับ ไม่ต้องเลยนะ ฉันจำกติกาส่วนใหญ่ได้หมดแล้วเอ๊ะ ดูเขาสู้ไปก็จำจำไปเรื่อยๆน่ะ เออเอออย่างนั้นเหรอครับ
ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ เซนโดไอจิครับ
โชคุระมิสกิ
แนะนำตัวกันเสร็จแล้วเนอะ เริ่มต้นการต่อสู้ได้
Stand up
Stand up แวนการ์ด
Vanguard
คุณพี่ไอจิไรเป็นกราม
ส่วนพี่สาว ride เป็นโลเซนเมกัสสินะ
ทีนี้ก็ลองจินตนาการนึกภาพมิสกิจังที่ ride เป็นโรเซนเมกัส
ฮะ อืม
เจอ
คุณชินอย่างเงียบไปเลย
ครับผม
ไร Circle Megas
แคลนของพี่สาว คือ Oracle Think Tank สินะคะ
แคลนโอราเคิลทิ้งแทงน่ะนะ
เป็นองค์กรใหญ่ของพวกหมอดูกับนักพยากรณ์นะครับ เป็นแคลนที่เน้นเกมรับแล้วก็สู้ด้วยรากฐานที่มั่นคงมากเลยล่ะ
ฮะ ฉันอยากเจอแคลนที่ตัวเองชอบเร็วๆจังเลยอะ
คุณพี่ไอจี ride เป็น Nice ควายอาเลนมีหนึ่ง damage
ส่วนพี่สาวและเป็น Promise Daughter มีสอง damage
ต่อไปเป็น turn ของคุณพี่ไอจิ
ไร จงลุกขึ้นมา ร่างอวตารของฉัน Blaster Blade
ออกมาแล้ว Buster Blade
แบบนี้พี่สาวจะเสีย rear guard ไปใบหนึ่งสินะ
ถูกต้องเลยล่ะครับคุณเอมิ
Ability Blast Blast Buster วิงเกอร์ถอยลงไป อัศวินแห่งความเงียบฟาลาทิน รบกวนหน่อยนะ
ไม่มีปัญหา
Oracle Guardian ไนเก้
ถ้างั้นผมลุยเอง ไปกันเถอะ มาเก้า Drive check
Critical Trigger ละ
เก่งมากๆเลยล่ะครับคุณเอมิ
เฮ้ย
ฮะ
ฝั่งพี่สาวมีสี่ damage แล้วล่ะนะ
แบบนี้พี่ไอจีน่าจะชนะใสๆ
อืม
ไร Imperial Daughter Imaginary Gift Protect
ไม่เคยเห็น Imaginary Gift ใบนี้เลยอะ
Imaginary Gift น่ะจะมีทั้งหมดสามแบบ
มีอยู่สามใบครับ
ใช่
มีพอสแบบของคุณพี่ไอจีแล้วก็
ใช่ใช่แบบนั้นแหละ
Accel แบบที่ฉันเอ่อคือว่าที่ผมใช้แล้วก็
ต้องถูกต้องอธิบายดีมาก
เอ๊ะ เอาขึ้นมือไปแล้วอะ
ใช่ครับ Protect ของพี่สาวนะจะแสดงพลังใน turn ของอีกฝ่ายนึงนะ
ใน turn ไอจีเหรอ
ครับ skill ของ Imperial Daughter ทำงาน
ดูการ์ดสองใบ เอาใบหนึ่งขึ้นมือ อีกใบวางกลับไปบนกอง
ต่างกันขนาดนี้เชียว
อะไรเหรอ
ก็ดูการ์ดบนมือของทั้งคู่นั่นสิครับ
บนมือเหรอ
คุณพี่ไอจีน่ะมีแค่สี่ใบ ส่วนพี่สาวน่ะมีเก้าใบเข้าไปแล้วอ่ะ
จริงด้วย
นี่แหละความน่ากลัวของ Oracle Think Tank แต่ว่าพี่สาวน่ะไม่เคยใช้ deck นี้มาก่อนเลยไม่ใช่เหรอครับฮะ
โอ้นี่ขโมยคุงก็รู้สึกเหมือนกันสินะ
อะไรเหรออะไร
ดูยังไงนี่ก็ไม่ใช่การเล่นของมือใหม่นะเนี่ย เข้า อามาเทระสึ Promise Daughter Oracle Guardian เจมินิสองใบ ทุกคนไปลุยกัน
รับทราบ
Yes sir.
Aye aye sir.
My Vanguard.
Intercept นี่
ถูกต้องที่สุดเลยล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นฉันไปเองก็ได้ Twin Drive First check Second check ส่งพลังให้อามาเทระสึ Critical ให้ Imperial Daughter
เอโพนาโบเก้า
หยุดไว้ได้ที่สาม damage สินะ
ไอจิ
เออนั่นนะสินะ มือใหม่ไม่มีทางเล่นได้แบบนี้หรอกน่า
ก็เพราะมิสกิจังเขาดูไอจีคุงเล่นมาตลอดเลยนะครับ
ฮะ
ก็เลยรู้ว่าคุณจะสู้แบบไหนเนี่ย
ถ้าอย่างนั้น เด็กของฉันก็โดนวิเคราะห์ไปหมดแล้วนะสิ เฮ้ยน่ากลัวแฮะ เล่นของแน่ๆเลย
ไม่หรอกครับ ออกจะน่าสงสารมากกว่าด้วย เพราะว่ามิสกิจังเนี่ยต้องเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก แล้วที่มิสกิจังกลายเป็นคนที่จำแม่นมาก คงเพราะว่าไม่อยากให้ตัวเอง ลืมเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อแม่ไปนะครับ
ที่เรียกว่า eidetic image สินะ
ฮะ
อ๋อ
อืม
ความสามารถในการจำทุกอย่างเป็นรูปภาพ
จำทุกอย่างเป็นรูปภาพเหรอ
เออ ไม่ว่าตาจะเห็นอะไร สมองจะเปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นภาพแล้วเก็บเอาไว้ เทียบกับการจำทั่วไปแล้ว แบบนี้จำได้แม่นแล้วก็เยอะกว่ามากเลย
งั้นก็รู้หมดเลยนะสิว่าต่อไปไอจิน่าจะใช้การ์ดอะไรอ่ะ
ไอจี
แต่สิ่งที่อยู่ในความทรงจำของเยนนั่น ก็คือไอจิคนก่อน
Right. อัลเฟรดเออร์ลี่
ไอจิพัฒนาขึ้นทุกครั้งที่สู้ ความจำอาจไม่ช่วยเท่าไหร่
Imaginary Gift First.
และอีกอย่าง ฉันว่าเยนนั่นกำลังกลัวบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร
ชินจัง วันนี้ชนะผู้จัดการให้ได้ล่ะ
ถึงตาฉันแล้วนะ
พอพี่เขยเอาจริงแล้ว ผมก็สู้ไม่ได้เลยอะ
ฉันจะยอมแพ้น้องชายแฟนได้ยังไงล่ะ แต่ชินคุงเก่งขึ้นมากจริงๆเลยนะ
ทำไมคุณพ่อเก่งจังเลยล่ะคะ
นั่นสินะ เพราะพ่อชอบแวนการ์ดมากละมั้ง
ฉันก็เลยกลัวทุกครั้ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับแวนการ์ดที่พ่อรัก แต่ว่า
ให้มาการบูส และอัลเฟรดเออร์ลี่โจมตีแวนการ์ด
Protect ทำงาน
ใช้ Imaginary Gift แล้ว
ให้ผลตกกับ Imperial Daughter
แล้วจะเป็นยังไงต่อเหรอ
การโจมตีของคุณพี่ไอซีจะไม่ hit Imperial Daughter นะครับ
Perfect Guard
ใช่เลยล่ะครับคุณเอมิครับ
ที่บอกว่าจะแสดงพลังใน turn ของไอจิก็คือแบบนี้เอง
แต่ว่าการโจมตีของคุณพี่ไอจิน่ะยังไม่จบแล้วนะครับ
Twin Drive First Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Blaster Blade Second Check Critical Trigger
สุดยอด Double Critical Trigger
ให้ผลทั้งหมดตกกับ Blaster Blade
ไอจิ
ให้วิงกาบูสให้ Blaster Blade แล้วโจมตี Imperial Daughter
ตอนนี้ Blaster Blade มีสาม Critical พลังตั้ง ห้าหมื่นสามพัน ชนะแน่เลยอะ Greater Forecaster Miss Miss ฮะ
Perfect Guard อีก
นิดเดียวเอง
ยอดเลย คุณมิสกิดึงพลังของการ์ดออกมาได้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรก อ๋อ
ที่หมอนี่เปลี่ยนไป เพราะเขาเผชิญหน้ากับแวนการ์ด ถ้าอย่างนั้น เราเองก็น่าจะเปลี่ยนได้ ลุยเลยนะ เซนโดไอจิ
ครับ คุณมิสกิ
Ride Imperial Daughter
Ride เป็นการ์ดใบเดิมเหรอ
Imperial Daughter ที่ ride ทับ unit เกรดสามจะได้พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน และได้ critical อีกหนึ่งหน่วยด้วยล่ะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Imaginary Gift Protect ยังเอา Protect ขึ้นมือได้อีกใบหนึ่งด้วยล่ะครับ
สุดยอด
จากนั้น Call Silent Tom Oracle Guardian Gemini
โอ้โหเจ๊แกจัดชุดใหญ่เลย พลังของ Imperial Daughter คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน
ของอัลเฟรดเออรี่รวมกับการเดียนแล้วเป็น ห้าหมื่นสามพัน โจมตีไม่เข้าหรอก
ไม่หรอก ถ้าเผื่อเจอ trigger ก็ไม่แน่
Twin Drive First Check
Critical Trigger
ให้ผลทั้งหมดตกกับ Imperial Daughter Second Check ทางนี้ก็สองใบติดเหมือนกันน่ะ ให้ผลทั้งหมดตกกับ Imperial Daughter
พลังของ Imperial Daughter กลายเป็น หกหมื่นหนึ่งพัน
โจมตีเข้าแล้ว
หก damage แล้ว
ขอบคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
อ๋อ
โธ่ไอจิแพ้ซะแล้วอะ
น่าเสียดายนะครับคุณพี่ไอจี แต่ทางนั้นน่ะเขาแค่ฟลุกเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้ฟลุกหรอก
ฮะ
หืม
ทำไมคุณพ่อเก่งจังเลยคะ
นั่นสินะ เพราะพ่อชอบแวนการ์ดมากแหละมั้ง
<laughs> แล้ว
คุณมิสกิเก่งมากจริงๆนะ
เอาอีกแล้วเพราะไอเดติกอะไรนั่นน่ะเหรอครับ นี่เออต่อไปเป็นตานายแล้ว ลงมาได้แล้ว เอ๊ะฮะ
ไอจิคุงขอบคุณมากเลยครับ
ดีจังเลย
เออผู้จัดการ
ที่มิสกิจังกล้าเผชิญหน้ากับแวนการ์ดเนี่ยเป็นเพราะไอจิคุงแท้ๆเลย
เอ๊ะ
เธอก็คือ
ฮะอ๋อ
ผู้ชี้นำทางของมิสกิจัง
เอ๊ะ
เป็นแวนการ์ดครับ
เฮ้ย มิสกิ <laughs> วันนี้ก็ทำงานพิเศษเหรอ
อืม
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมเหรอ
เออแค่รู้สึกว่า ดูเธอมีความสุขมากนะ
生まれたての君がくれた雨上がりに咲いた紫陽花のように。
水たまり映る空が
窮屈そうに見えて
まるで僕みたいだ。
強くなるさイメージ、
なれるしたら
顔を上げてゆこう。
ここから始まるスタンドカードとともに勝利の先へ眩しい未来熱くする出会い。
カードとともに
惹かれ
導かれた
絆
ライバルであり
仲間
挑み続ければ
何度だってめくるたび巡り合う新しい夢、それはかけがえのないきっと。
ไอจิคุณมิสกิเนี่ยสุดยอดไปเลยเนอะ
เอองั้นเหรอ
อยากเป็นเหมือนคุณมิสกิบ้างจัง ต้องซ้อมหน่อยแล้ว
เออซ้อมเหรอ
อะเดี๋ยวเถอะห้ามขโมยการ์ดคนอื่นนะ ไอ้ขยะ
เอ๊ะ
ขยะ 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 ขยะ
เฮ้
เขาก็มองขยะแถวนี้อยู่ไง ไอ้ขยะเปียก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วไม่ต้องมาอีกล่ะ
เอมิ
อะไรเหรอไอจิ